กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดต้ายยอดเศรษฐีรนและลงปูดทวดครั้งที่15วันที่14พฤศจิกาย,ยนพุทธศักราช2518นร ัตน,นี้เป็นครั้งที่15ตรงกับวันที่24ิพฤศจิกายนพศษภาพักห้าร้ยสครับพระเจ้านาทีพรรณจิปิสารขอเป่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระขวามปิติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สัมเท็จรลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทางครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และ เทวเทวดาทั้งหลายโปรดจงบ,บันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก,ะกะ่การสวดสายายมนต์ต่อไปวสวโชนุมเทวดาสมาตาจักกาวาเลสวดตาคันฉันตุเทวดาสัทธรรมมนีราชาศุนันตุสักขมกถังสักเเกเมจรุเปย์กิริสิการตะเคจจันติเควิมานีทีเปร์ละเถจักาเมตารุวะนาคเนเคหาวัตุมีเขเตปุปุมาจันตุเทวชลธารวิสเม ยัคขะคันนภัมนาคาตินทันตาสัมิเกยมุนิวรจนังสาธวเมสุนันตุธรรมะสวนาการโยยมพันตาธรรมะสวนาการโยยมพันตาธรรมะสวนาการโยยมพันตาหมวดส่วนนามการสิทธิคาฐานนามตัสสะภะคะวะโตอาตโตสัมมาสัมพุทธัสสะรนโมตัสสะภะคะวะโตอาตโตสัมมาสัมพุทธัสสะรนโมตัสสะภะคะวะโตอาตโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจริยาคาถาณที่เมสานังอันยังพุทว่าเมสานังวัลังเอณรนะสัจจวาเชนะสติเมหนตุสัพปทานณที่เมสานังอันยังธทมโมเมสานังวัลังเอณรนะสัจจวาเชนะสติเมหนตุสัพปทานณที่เมสานังอันยังสังโฆเมสานังวัลังเอณรนะสัจจวาเชนะสติเมหนตุสัพปทา บทส่วนมหากริโกนาโถติอาทิกาคาถามหากริโกนาโถอาถายสภาปานินำโพเรตวะปรมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังออเตนะสะจาวเชนะมาหนตูสัพพุปัตวามหากริโกนาโถหิตายสภาปานินำโพเรตวาปรมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังอิเตนะสะจาวเชนะมาหนตูสัพพุปัตวามหากริโกนาโถสุขายาสภาปานินัง ภูเรตะวะตปรมีสาภาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังอิเตนะสาาัเจวเชนามาหนโตสัพภุปทวาบทสดมาสมัยสดเอวเมสุตังเอกังสมยยงามยามพักวาสักเกสุหารติกับเอราวัตุสมิงมาวเนมะตาพิกลสังเขนะสัทธิมาจัมแมตเตหิบิกุสัจจะหิสัพเพวะอาาันหันเตหิทัสสะิจารุกาธาตุหิ เทวตาเยโพเนนัสสนิปริตาหุ่นตีพัวันตามศาสนายาพิกุสังกัจาจะขอจะดูนังสุทาวัสกายิกานังเทวนังเอตดาหุ่นสียังขอภพักวัสกเกสุชาติกับเยลาวัตุสมิงมาวันเนมาตาพิกุสังเขนัสติมจดมติหิพิกุสติหิสภเพวะอาหารตหิทัสหิจารโลกธาตุวิเทวตาเยโพเนนัสสนิปริตาหุ่นตีพัวันตามศาสนายาพิกุสังกัจายานุนามายังปีเยนะพคกวา เตโนปัสสังกาเมยามาอุปัสสังกามิตาวาภควาโตสันิเกปเจกาคาถาปาสายามาเตอยดะโคตตาเทวตาสยถาปีนามาพระวะปุริโสสัมมชตังวาหังสวัสสารลยาปภสษาริตังวาหังสามิเชยวะเอวะเมวะสุธาวะเสยสุเทเวสุอันตรลาหิตาภควาโตปุระโตปาตุระหังสุดะโคตตาเทวตาภควาตังอภิวาเทวะเอกรรมตาทางโสเอกามันตังทิตะโคเอกาเทวตาภควาโตสันิเกมาคาถาภาษาสี มหาสมัยโยปวานาสมิงเทวกายาสมคตาขาตามหาอิมังธรรมะสมยังทักกิตายวะปราชิตาสังคติอนาโอบาราเทวตาระควาโตสนิเกมาคาถังวภสีตันดาพิโกสมาธาหังสุจิตตังอัตโนชุกามังังสุสารธิวะเนตานีกเหตวัยทิญานตละขันติปันติปาติอนาโขบาราเทวตาปะควาโตสนิเกมาคาถังอภสีเชตวะคีลังเชตวะปาริขังอินทาคีลังโอหัดจะมะเมชาเตจรนติสุทามิมราชคุมตาสุทันตาสุสุนะคติ อาตขวบลาเทวตาปขวตโตสานิเกมาคาดังวาสีเยกเกจิพุทธังสนัคาตาเสนาเตคมิสันติยปญญายาภูมิ่งปหายามนุษสังเทหังเท,งทวกา,ายยาปาริปูเรสันติติอ,อตาตขวปขวพิฆงมันเตสีเยโูเยนาพิเกเวทัสสุโลกาทาตุสุเทวตาสานิปริตาหุนตีตถาการังรัสนาย,ยาพิคุสังกจเยปิดเตพิเกเวเห,เหสุอัติตามาทานางังอะหันโตาสามมาสมุทาเตสัม,สมปีพักวันตานางัง เอตัปารามัยวัเทวตาสานิปริตาเหสุงสยถาปีไมหังเอตารีเยปีเตภิกเวภวิสันตีนาคาตามมัฏฐานนางอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัามปีพระควนตานังเอตัปารามัยวัธเทวตาสานิปริตาภวิสันตีเสยถาปีไมหังเอตารียจิคิสามีภิกเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามีภิกเวเทวกายานังนามานิเทศิสามีภิกเวเทวกายานัง นามานิตังสุนาถาสาธุกังมานัสิกาโรธาภัสสิสามีเตอเอวันพันเตติโคเตพิกลภควาโตปจสัสโสมภบกไวราทัโบจัสสิโลกามนุษย์กาสามียถาภูมิมาตัสิตายเยสิตากริคขพลังวิหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสาสลีนาลมาหังสาวิสัมพุนโอทาตามนาัาสาสุตาวิปัสสันามนาเวลา อินโยปัญจสเตยยตวะมเนกาปิระวัฒเวตโตมันติสัทธาสาวเกศาเสนระเตเทวกายาพิกันตาเตชนาถิโกวเตจาอาตาปามะกลงสุตวภูริศาสสนังเตสามปาตุระหูญานังอนุสานัคสนังอเปเกสตามาทางคงสาสังอาธาสตลิงสตังเอกศาสานังอนุสานามาทางสมอเปเกนันตามาทางคงที่สาสภาปูดาวหุงตันจาสภาภินญายะ ปาวะคิตตวานะเจคุมาลตโตมันตยิสัทธาสวะเกศสัสนีเตเทวะกายาภิกันดาเตวิชานาถาภิโกเยวหังคิตายิสามิเคระหินอนุรูประสบสตตาซาสาวยขาโุมากาเวลาวัทวาอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสนโนมธรรมนาภิกามงพิกนังสัมมิจริงวนังชาสาสายมาวตายาขานาตามวนิโนอติมันโต ดูติมันโตวันนวันโตยัสัสิโนมธรรมนาพิกามูพิกําลังสมิติงวันังขัดสาตาคีราติสาสายขานาตาวันนี้น้อยเตมันโตเชติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนมัรรมนาพิกามูพิกําลังสมิติงวันังอิเจเตถรสาสาสายขานาตาวันนี้น้อยเตมันโตเชติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนมมธามนาพิกามงพิกําลังสมิติงวันังเวสามิตาปัญจสตายขานาตาวันนี้น้อยเตมันโตเชติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนมธรมนาพิกามงพิกําลังสมิติงวันัง กุมพิโรราชคาโกเวปุรสานิเวสนางพิญโยนางสตาสาสังยักานางปิรุปัสติกุมพิโรราชคายกโสปคขาสมิติงวานังปุริมาจัตทิสังราชาทัตตาลโธปัสสติคันทพานังอธิตปติมาราชาสถิโสสุปุตตาปีตัสสพระวินธานามามัคลายติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนมธรรมนาภิกามงคุกนังสมิติงวานังทักกินัจัตทิสังราชาวิโรหตปาสติกุมพันนาังอธิปฏิมาราชาสถิโสปุตตาปีตัสสะพระหโวนธานามามัคลา ชติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนวะธรรมนาภิกษามงค์พิคุังสามิติงวันังปาชีมัจาริสังราชาวิโรปะขอปัสสาตินาคานังอธิปติมหาราชยัสสิโสปตาปิตาสาภาหวินทนามามันภลายชติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนวะธรรมนาภิกษามงค์พิคุังสามิติงวันังอุตตาราชาริสังราชากุเวโรตปัสสาติยคานังอธิปติมหาราชยัสสิโสปตาปิตาสาภาหวินทนามามันภลายตตมันโชุติมันโต วันน้าวันโตลาชเซโนวะธรมะนาภิกกรรมโมภิกดังสามิติวันนางปูลิมาที่สั่งทัตตาลเถักขินเนนาวิโลกโกปชิเมนาวิโลกปะขอกุเวลาอดตะลังที่สังจัดตาโรเตมาราชาสมันตาจัดโรที่สาธารันรามนาทางสุวอเนกปิลาวัฒเวใด้สังมายาวิโนทาศูกุวจานิกาสธามายากุเปรุเวเปรุวิรุ้จาวิโตสาจันทะนตกรรมะเสธโธจักินุนุมันทุนิมันทุจัปนาโทปะมัญโยจัเทวสุตโตจามาตาเิจิตาเสโนจักขันนพโพนารราชาสนโฉโพ อาคูปัญจสีขอเจวติมลูเสิยาวัจไสเตจัเยจาราชาโนคันธภาสาราชุพีโมธามนาภิกาโมภิพนังสมิติงวนังอถากุณภาษานาคาเวสารศาสตันชกากรรมภลาศาสตระคูปยาคาสายติีิยามุนาทตาราถาจากุณาคายัสสิโนเอราวณนวนนโคสุปคัสสมิติงวนังเยนาคาราเชสาสารันติทิพาติชาปคีวิสุตคจะขูไวหายสศาสเตวนามัชาปตตาจิตตาสุปนัยติติสานามังภายนารนาคาราชาณมาศี สุปนาโตเขมมามากัสีพุทโธสานะอิวะเจหิวปะหายันตานาคะสุปนาสานามะกังสุพุทังชิตาวเชะหัตเถนะสมุทังสุราสิตาภัตโลวัสาวเสเตอิติมันโตยัสสึโนกาละกัญชามาพิสมาสุราธนเวกสาเวปจิตติสุตติจิจ่าปะหาราโทนามุจิสาสตันจ่าพาลิปุตตานังสาวเวโรจามนามากาสันนัหิตวาพาลิงเสนังและหูพาทามุปปาขมงสมาโยธานิพันนเตวิโุณังสาวมิติงวนัง อาโปจัดเทวาปทวีจัดเตโชวายดุรธาคมุงวาลนาวาลนาเทวาสองจยัสสาสหเมตตากรานายกกาโคเทวาสัสนนทัสน์เสดสุรธากายัสเานาตาวินนโนติมันโตเชติมันโตวันนวันโตสัสนนทัศนาวันาภิกามุงพิกรังสัมพิติณวรังเวทูจัดเทวาสาริจัดสัมมาจัดช่วยยมาจัดทันสุปนิสาเทวาจันทามะคุปรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมะคุปรคิตา นักขันตานิปุระคิตวะคูมันธวรากวาสุนังวัสโศเศธโศกราคาปุญธาททัศเสดรัสถากายสเพนาตาวันนิโนติมันโตเชติมันโตวันนวันโตอัสสัญโวธรรมนาภิกาโมงผิกนังสมิติงวาถางคูสาวูเทวชรามาคีสิขาลิวะอริตกาจาโรชาจาอุมาบูผานิพาสิโนโรนาสาธรรมาจารดุจจารเนชกาสุรยาลุจิลาโควอโควาสาวันสิโนทัสเสดรัสถากายสเพนาตาวันนิโนติมันโตเชติมันโตวันนวันโตอัสสัญโวธรรมนาภิกาโมงผิกนังสมิติงวนัง สมานาหมาสมานามนุสสามนุสสุตมาขีดถาปัทุสิกาคูวาคูมารปัทุสิกาถาคูธารโยเทวะเยจารอยสตาวสิโนปะละคามาหาปะละคาโคเทวายาสิโนทัสเตทัสธากายสะเพนะต่วันนี้นยจิมันโตชิติมันโตวันนมันโตสิโนธรรมนาภิกขมงภิกขณังสมิติงวนังสุกากาลุมหาอรุนาคเอขานาสาสหโอธาตาไคหาปามุขหาคูเทวาวิจารณาสหามัตตาหาละคชามิสกาจายสิโนธนายังอาคาปัญโนโยทิสาภิวัสติ ทัศเศรษฐราศฐากายาสะเพนะต่วันนี้น้อยเตมันโตชิติมันโตวานัมันโตอาสิโนมรธรรมนาภิกกรรมวงพิการนำสัมมิติวานังเคมิยาตุสิตายามากกตะกาจจะอสสิโนสามพิตัการามาเสราโชตินามาจะอาสวานิมานาลติโนอาควูธาโครปารนิเมตตาทัศเศรษฐราศฐากายาสะเพนะต่วันนี้น้อยเตมันโตชิติมันโตวานัมันโตอาสิโนมรธรรมนาภิกกรรมวงพิการนำสัมมิติวานังสัตเทเตเทวานิกายาสะเพนะต่วัน วันนี้โนนามันไว้ไนะคันจุงเยจันเยสัตถิสาสาปุทธาชาตินมคีรังโอขาตินนามนาสวันทะเขโมคาตะลังนาคังจันทังวัสิตาติตังสุภามาปรมาโตจาปุปุตติมดุสสาสานังกุมารุติโสจารสุปคัสสเวติงวันังสาสาพัมมาโลกานังมหาพัมมาติติจติวปะปันโนชติมันโตพิสมากายโยยัสสีโสทัศเถาอิสราครูปเจสาวะสาวตินโนเตสัญจัมลัชตวาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสสเพยพีกันเตสินเตเทวสัพพามเกเมมาลเสนาภิกามิ ปัญสากันธัรสมาธิยังเอธาคาราธาปาตธาลาเคนาพันธามาทูว์สมันตาปริวาเลธามาวมุทิชากโกจินังอิติติธรรมาเซโนกันหาเสนังอเปสีปานินาตระมหาจรรย์สรังกตมวานาเพราวังปยถาปุสโกเมโขทนายันโตสุยเจโกระธาโศปัจจุทาวัติสังกุโทสยังวัเสตันจสพังอภิญญาญาวเขตวานาจกุมาราโตมันติยิสธาสาวเกศศาสนระเตมาราเสนาพิการดาตวิชาณธาตุปโก เิจิตาตาปัมมะกุลสงศดาวพฤหัาสถานังวิตรารหิปักการมุเนสสามลมัมปีชยงสะเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายซาเซโมทันติสาพุเตสาวกาเตชะเนสุตาติบทสุจุลชัยยาประกอบนโมเมพุทธเตชะสาราตนะตยธรรมิกาเตชะปสิทธิประสิเทวนาลายะปาระเมสุลาสิทธิพอมมาจะอินทาจะจัตุโลกาคัมพีลักกาสัมูธาภูตงคังคาจะสะพามัชยยาปะสิทธิปรวันตุเต ชยะชยะธารณิธารนีอุรทีอุรทีนาทีนาทีชยะชยะคนคาคนละตนละนิใสนิัน์ใสเสษนะเมรุราชาพลนาราชีชยะชยะคำพีละสองพีนาเคนธานาคีปีศาสจาาพูตธกาลีชยะชยะทุนนิมิตตาโลคีชยะชยะสิงคีสุธาธนะมุขชาชยะชยะวรุณะมุขขศาสตาชยะชยะจำปาที่นา, at, าคนะกูละคันถกชยยะ ขัดจากคนนตุลงสุกกาละผู้ชงสีหาพยาคาทีปาเชยเชยวรุณะมุขายาตาชิตาชิตาเสนาลีพุณณสุทีนารดีเชยเชยสุขาสุขาชีวิเชยเชยธารณีตาเลสะทาสุชายาเชยเชยธารณีสารตินสะทาเชยเชยมังการาลัญยาภาวะเขเชยเชยวรุณะยะเขเชยเชยรักขัดเสสุลภูชเตชาเชยะเชยพัมเมนทะ ขานาเชยชยราชาธิราชเชียเชียเชียปทวิงสะพังเชยชีอรหันตาปัจเจกบพุทธสาวังเชยชีมะเหสุโลหโลฮลินเทวาเชยชยพัมมาสุระโขเชยชยนาโควิรุกโควิรุปโขจันทิมาลวิอินโทจากเวนนาเตโยจากกเวโลวัลุโนปิจากอาคีวายโยจากปาชนนหกุมาโลทตาลัตโกอัฐาลสมหาเทวาสิทธิ ตาัสสาอาถโยอิสิโนสาวกาสภาชยารามโมผวันตุเตชยาธามโมจะสังโฆจะทะสปาโลจะชยาการเจตนะชยะเตเชนะชยาโสธีผวันตุเตเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยามังคลังชยาปีพุทธศาสนีมดวยยังมาราสัจปาปีมดวยปราชญ์ยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิดาชยาตถาถัมมะคะนาเมอิสิโนชยาปีพุทธศาสนีมดวยยังมาราสัจปาปี มตโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตาถาอินทะคานาเมสิโนชโยปิพุทธศักริพมตวายามาราสาจารปาปีมตโบราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตาถาเทวคณาเมสิโนชโยปิพุทธศักริพมตวายามาราสาจารปาปีมตโบราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตาถาสุปันนาคานาเมสิโนชโยปิพุทธศักริพมตวายามาราสาจารปาปีมตโบราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตาถาทะ นาคะคะนาเมเฮเซนโนใช้ยโยปีพุทธศาสนติมโตยังมาลัสสัจจะไปปาปีมาโตปรชาชยโอโคโสยามโพธิมันเทปโมทิตา,ายชยตถาสัพพมมาคานาเมเฮเนโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนัตถิวัฒโนเอวังตะวังวิเชยโยโหยิชาย,ยชาโสปชยามังคะเลอปาราชิตตาปางลังเกสีเสปฐะวอิปโปคะเลอภิเสเกสะพะพุทธานาอาาักขปัตโตปโมทติสุงณัครคตตังสุมังคลังสุป,ปาพาตังสุหิตังสุขาโนสุโมหุโต สุทังพัมมัจาริสุปัทคินังกายกรรมังวาจกรรมมาปัทคินังปัทคินังมโนกรรมมาปณิหิเตจารกินาปัทคินานิกตวานภารันตัดเถรปัทคิเีเตอัฏฐารัตถาสุกิตาวิรุฬหพุทธศาสนาโลคาสุกิตาโหทัสสะสหะสะเพหิยาติพีสุนันตุพลโตเยเทวะสมิงฐานิอาทิกาตาทีคายุกาสะทาหนตุสุกิตาหนตุสัพพัฏละขันตุสัพพาสตตานังละขันตุชินนะศาสนังยากาจิปัต ทะนานาเตสังสะเภปูเรนตุมมโนรถายุตตะกาเปรปวัสตโตสวัสสังวัสสาวราหากาโลคจุป,ปัทวาเตสังนิวาเรนตุจาสัพธากายาสุขังจิตตะสุขังอราหันตุยถานะหังพะสวดธรรมมานี้ ยามะสุตังเอวันเมสุตังเอกังสมยังพระกว่าสาวัตียามิหารติเชตาวเนานักะปินทิกาสาราเมตนาขอบควายพิโกุมันติสีพิกขาโวติพระทันเตติเตพิโุบกวาโตปะจรสูมกว่าแตถาวจะอุปาทาวาพิฆเวตถาคตานังอุปาทาวาตถาคตานังพิตาวะสาธตุธรรมติตตตาธรรมานิยามตังสเปสังคารานิจติตังตถาคาตาวะพิสามพุูจเตวะพิสามพุทธิตวาอภิสเมตวา

อุปาทาวาพิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมติตาตธรรมานิยามตาสพเพธรรมานตาติตังตถาคตอภิสัมปุจติอภิสเมตียะอภิสัมปุชิตวะภิสเมตวะกีคติเทเสติปัญญาเปติปทาเปติวิวารติวิภัชติอุตานีกรติสพเพธรรมานัตตาติอิธามอวจพะควาอัตมนาเตภิกขุภะควาโตภาสิตังภินันทุนติ บทสวพระเทกาตตาคาถาตีตังนาวาคาเมยานตปติกังเขนะครตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่งไปแล้วด้วยอลัยและไม่พึงพวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะธาตีตามไปหินานตังอป,ปัตาาตันจานะคะตังสิ่งเป็นอดีตกล็าลาเปลาเป็นสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสเจสังกิลังสังกุปังตังวิธาม,มานุพลเยผู้ใดเห็นธรรมันเกิดขึ้นจะพอหน้า ในหน้าที่นั้นยังแจ่มแจ้งไม่งอนง่ายขอนแข็งเขาคาวรเพราะควรอากาศเช่นนั้นว่าเชวัฏกิจจะมาตาปังโกชัญญามนังสเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะอินโงสังคารันเตนามหาเสาน,นนมามัจนา,พา,นานเพราะการแผ่เพลินต่อมาจะได้ผู้ซึ่งมีเสานมามย่อมมีสารเล่าเอวังวิหารีมาตาปิงโหรัตามาดานีตั้งดังเวผาเทิดกระตโตติสันโจอ,อาจิกะเตมุนิ วันนี้พูทสงบย้อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดขานักอวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราทีเดียวก็ได้ชมโสดธรรมะเวสังเวคาปัจจเวคณะสาเพสังคาราอ,อนิจจสังขารคือร่างกายจิตใจ,จและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เช่งเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสังคาราทุกข์าสังขารคือร่างกายจิตใจ,จและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนย่าเพราะเกิดขึ้นแล้ว แก่เจ็บตายไปสาเพธรรมานาตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวนทั้งที่เป็นสังขารและมิได้สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไ,ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราวัาตดตนของเราอาัุวังชีวิตตัางชีวิตเป็นของไม่ยังเยน็นทุกวังมาณะนังความตมายเป็นของยั้งเยวาวัดสั่งมายามาริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยศานางเมชีวิตตั้งชีวิตของเรา <c oughs> มีความตมายเป็นที่สุดเราชีวิตตั้งเมานิยตั้งชีวิตของเราเป็นของไม่เทียมมนณะนัง เมเยะตามความตายของเราเป็นของเทว,วตะควรที่จะสั่งเวอายังกายโยอาจีรังร่างกายนี้มีได้ตั้งอยู่ในะเปตตาวิญญาณโคัตวัสรวิญญาณชุดท้อนเขาทิ้งเซนาทิเสสเตจากนอนทับปฐวินซึ่งแผ่นดินกาลิงคลังอีวะประดุดดังวา่าท่อนไม้และท่อนซืฟืนนี้รัดทางหาประโยชน์มีได้นิจวาวัตสังขาราสังคารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทาวะยะธรรมมิโนโมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตตะวานิโรชนติคันเกิดขึ้นแล้วยาลับไปเตสังวูปัสมโมชุโขความเข้าไปสงบรังอสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเปสัตตามารันติจาสัตท,ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มาริสุดจ่ามาริสาเลที่ตายแล้วลรากำลังจะตายตาเทวห่างมาริสามีเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัททิเมเอตตัดถาสังสยความสงสัยความตายนี้ย่อมไม่แก่เราเลย โอส่วนไม่ตายังกินจียังก um ินจ re ีกุศลังกรรมังสาภิพภะเตหิกตังปุญญาโนอนุโมทันตุสุนันตุผลโตเยเทวะสมิงธานนอาธิกาตาธิกายุกาสธาหนตุสุขิตาหนดุทุกขะบมุจันตุมัตตาปิตตาสุขิตาหุนตุทุกขะบมุจันตุสเัยาติกาทุกสุขิตาหุนตุทุกขะบมุจันตุ สัพเพอายยานิกาทุกสุกิตาหุ่นตูทุกขาปังวุจันตูสัพเพปิสปิศาสัพเพยัขาสัพเพเปตาทุกสุขิตาหุはは่นตูทุกขาปังวุจันตูสัพเพอาจาริยุประชัยสุขิตาหุ่นตูทุกขาปังวุจันตูสัพเพนักขัตตาสุขิตาหุ่นตูทุกขาปังวุจันตูสัพเพเทวาสุขิตาหุ่นตูทุกขาปังวุจันตูสัพเพสามะตีนังสามิชันตู บูสวดบูชาหลวงปู่วงทน้มนโมโพธิสัตวคันติมายะติปะขวาน,นโมโพธิสัตวคันตมายะติปะขวนโมิสัตวคันติมายะติปะขวา,ป,วขา,า,ป,ขวาปฏิทานาคาถาญาเทวตาสามตีวะราวัชินีทูเบคเลพดิงคาลิตายิงตาธรรมะเาทนะพวันตกพุจิตาสดหินกรอนเตทาวิหารามันทเลเทราจามัชชา นวกาจากพิโคสา่งลำการธนปดิอุปสักาคามาจากเทสานิคามาจากอิสระสัปานาพุตาสุกิตาพุทธุเจชรพุชายยิกีจากอันทัศน์สำราังเสรษฐาจากธวบปัปปิกานิยานิกังธรรมาวาลปิยะเตสัพเพปิพระลักษัพกรณ์ตุสังยังธาตุเจดังสตังธรรมวธรรมธราจัพุคดาสังโฆขตุสัมขวะทายาเจหิตายเจามเหระอคตตูสัทธรรมวสัพเพปิธรรมาเจเนวุฒิสงสปปุญญายมะ ธรรมเมรียะป่าวิธีเดสประสานะหน่นตุสเพปิปันิโนพุทัสสเนสามมาทานางปะเวชันโตกาเลเทวปวัสตุวุติภาวายสัตตานังสัมิถังเนตุเมธานิงมาตาบิตาจะอนัาชังนิจังละขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชโนกประชังละขันตุสัะคาะ เทวตาอุยยชนะคาถาทุกขปาจานี้ทุกขพยาปาจาริสพยาโสกาปาจาริสโสกาหนตูสเพยมีปานิโนยตาวตาจามหฮฮิสัมปันปุญญาสัมมาสัพเพเทวานโมทันตุสัพพะสัมปติสีญาทานังคะตุสัตายาสีลังคะลักขันตุสภะทะพอนาพิรตตาหุนตุขันจันตุเทวตาคาตาสุมังคนคาถาหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะทุธาพไนเวนะโสตีหนตูเนิ่ยนตาลังหุนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะหอโสตีหนตุนตูัน โหตูตุสพังสมังคาังรักขันตุสภวัทิวตารพภะสังฆานิพพไวนะสวัสดีโหนตูนิลานตะลังสัพเพพุทธาภิระปตาปเจกันนจะยังพลังหันตานจเตชนะรักขันบารมิสวัสดิ์โสสัพเพพุทธาภาปตาปเจกันนจะยังพลังหันตานจเตชนะรักขันารมีสวัสด์โสสัพเพพุทธาภาปตาปเจกันนจะยังพลังหันตานจเตชนะรักขันารมีสวัสดิสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกันนจะยังพลังหันตานจเตชนะรักขันามีสวัสด์โส สัพเพพุทธาบระปตาปัจัยกานันจายังละหันตานันจเตชะนาขันธานามิสัพสสัพเพพุทธาบรปตาปัจัจกานันจายังพละหันตานันจเตชะนราขันธานามิสัพสสัพเพพุทธาบรปตาปัจจกานัายังละหันตานันจเตชะนราขันมานามสัพพสสพุทธบระปตาปัจเจกานันจางพละหันตาานันเชะนาขันธานามิสัพโส ด้วย <ITA> อำนาจแห่งบุญกุศลนที่ข้าพเจ้าได้สวดสารยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมกบฏทิถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนาเจ้าสริ์พระรามราชินีพระรามราชชนนีพันปีหลวงพุทธเสด็จส่วนใครขวขอนิสโองแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสาวาสีมงคลให้แก่ข้าเจ้าให้แก่ข้าพเจ้ราภัยจากทุกศกโลกแผนอะไรนละปัวให้มีแรงรายได้สุจริตมันคงเป็นสมาชิบันชาวธรรมเขาไม่มีอดอยากยากจรขอได้อย่ามีแต่ข้าจะขอยขาเจ้ามีสมาธิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงาตลอดกาลนาน ท,ทั้งขอเวทวดาทั้งปวงไอ้ทั้งหลายผู้ได้นโมทนาสาธุการในบุญกุศลนิบปญกสิปัสสทพรน,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลมาปิตายอสติีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทางวันที่สามสิ่งหฬารได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวาอนุภาพและริทธานุภาพศักดิ์สิทธิ์อันในฝันให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้ชาทุกประการเ